สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้หง ชาแนลนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เจ้หงด้วยนะคะ มามามา มาดูการทำเก้าอี้ อันนี้เป็นเหล็กนะคะ เป็นเหล็ก ค่ะ นี่ก็เหล็กนะคะ แต่นี่เป็นไม้ค่ะ เป็นไม้ ตรงนี้เป็นไม้ค่ะ นี่เหล็กค่ะ นี่เหล็ก ขาเป็นเหล็กนะคะ อันนี้เป็นไม้ โดยฝีมือ ช่างเชอรี่ นะคะ ทำสองตัวดิ นี่เป็นเหล็ก เหล็กนะคะ เอาเอาแหวน แหวนชนนะ นี่แหวน โอ้ กระจกแตกเปล่าเด็ก พลอยแตกเปล่า เพชรไม่แตก นี่ ใช้แหวนเลยนะคะ เคาะให้ดูนะคะ เป็นลวดลายนะคะ นั่งได้สิบคนได้ดิ หืม อืม มีเอ็นด้วยนะนี่ นี่เป็นไม้ค่ะ นะคะ สองตัวนะคะ ตรงนู้นอีกตัวหนึ่งค่ะ นี่ ทำอีกตัวหนึ่งนะคะ พี่น้องเอ้ย สวยงามมาก จะทาสีขาวก็ได้ นี่ทาสี สีนี้จะเป็นแบบ ไม่เลอะ เรามานั่งดู ตรงที่สานนั้นเป็นเหล็ก ที่พิงนะคะ ขา ขานี่ก็จะเป็นเหล็ก อันแดงนี่เป็นไม้ นั่งไม่เจ็บ เหมาะสำหรับเอาไป นี่มีสองตัวนะคะ สองตัว ช่างฝีมือเชอรี่ ช่างเชอรี่หรือช่างสุนันท์ สวยงามมากนะคะ พี่น้องเอ้ย งาน handmade เฮียบอกว่ายังยังไม่เสร็จดี เดี๋ยวต้องทาสีใหม่ นะคะ ส่งวันพฤหัส วันนี้วันอาทิตย์ สีขาวส่งไปแล้วค่ะ เอาไว้ตรงสนามหญ้า ใต้ต้นไม้ นั่งรับลม เป็นเหล็ก เป็นเหล็กทั้ง ทั้งเก้าอี้ก็มีนะคะ ทำเป็นเหล็ก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมนะคะ ค่ะ สองตัว อันนี้อีกตัว บ้านแคบไปเลย สั่งได้นะคะ ทำได้นะคะ ฝีมือแฮนด์เมด อันเก่าก็มาซ่อมได้นะคะ ซ่อมใหม่ ขอบคุณนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ ร่ำรวยเงินทองนะคะ ที่แวะเข้ามาดูคลิปให้เจ๊หงนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ ไลฟ์นี้ คลิปนี้ ขอลาไปก่อนนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ บ๊ายบาย ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊หงด้วยนะคะ เจ๊หง ชาแนล บ๊ายบาย ขอบคุณมากมายค่ะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ